สวัสดีครับผม ช่วงนี้ก็ น่าจะเป็นช่วงที่ พักๆเกมนิดหน่อยนะ เพราะว่าช่วงที่แล้วนี่เล่นค่อนข้างจะเยอะเลยนะ แต่ก็ได้มาเจอกับเกมเกมหนึ่งนะครับ ที่ เป็นกระแสนิดนึงช่วงก่อนหน้านี้นะสำหรับคนที่ชอบเกมแนวบริหาร หรือว่าสร้างเมืองนะ ส่วนตัวผมก็ ไม่ได้ เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเป็น master ของ เกมสายนี้เท่าไหร่นะ แต่ว่าส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมเอ่อ Civilization มากๆ สำหรับใครที่เคยเล่นหรือ เคยได้ยินมาก่อนนะครับ Civilization เป็นเกมแนวบริหาร แล้วก็เป็น แนวทั้ง Turn Based แล้วก็บริหารบ้านเมืองที่เล่นกับเพื่อนได้ เล่นแล้วเหมือน Time Machine วาร์ปข้ามเวลานะครับ ซึ่งเกมแนวเนี้ยมันก็ไม่ได้ค่อยออกมาเยอะมากนักหรอกครับ จนกระทั่งเกมนี้ออกมานะครับ นั่นก็คือ Manor Lords นั่นเอง Manor Lords เนี่ยก็เป็นเกมแนว เอ่อ จะบอกว่า RTS มันก็เป็นลูกผสมของ RTS แล้วก็เกมแนวบริหารสร้างเมืองนะครับ ซึ่ง ธีมของเกมเนี่ยก็จะเป็นโลกในยุคกลาง ซึ่งเราเนี่ยก็จะสามารถที่จะ บริหารเมืองบริหาร อาหาร การล่าสัตว์ เอ่อ บ้านพักคนงานหรืออะไรก็ตาม คือมันก็ทุกอย่างมันก็เบสิกครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเจ๋งในเกมเนี่ยก็คือมันนอกจากบริหารเมืองของเราแล้วเนี่ย เรายังมีความสามารถในการสร้าง unit ทหารเกณฑ์คนเนี่ยไปรบได้ด้วย ซึ่งเกมเนี่ยทำค่อนข้างดี เกมเนี่ยจะมีปัญหาให้เราแก้เรื่องอาหารการกินว่า เอ้ย เราจะต้องหาอาหารยังไงให้พอกับประชากร อ่า แล้วก็เก็บภาษียังไง มีเรื่องของการเงิน อาหารการเงินเชื้อเพลิง แล้วก็ ยุทโธปกรณ์ในการสร้างเพื่อทำสงคราม มันจะมีการ manage หลายอย่างครับ คือทรัพยากรเกมนี้เนี่ยมีหลายอย่างมากๆ และพื้นที่ของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้มีทรัพยากร ครบทุกอย่าง คุณจะต้องบริหารให้ดีว่า คุณจะ มีทรัพยากรยังไง แลกเปลี่ยนทรัพยากรอะไรบ้างนะ มันก็จะมีการทำเทรดหาเงิน คือ มันหลายอย่างมากครับ เกมนี้คือสนุกมากๆ เล่นแล้วเพลินมาก เล่นแล้วสนุกมาก โคตรโคตรสนุกเลย เออ เล่นแล้วเพลินแบบว่า warp เลยนะ มันกดไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ดูความเป็นไปว่า เออ มันจะเป็นอะไร ที่สำคัญที่สุดเกมสามารถที่จะเล่นในโหมด เอ่อ third person นะครับ ก็คือเราสามารถลงไปดูในเมืองเราได้ด้วยว่าเมืองของเราเนี่ยเป็นยังไงนะ คือในโหมด third person อาจจะทำอะไรมากไม่ได้ แต่ว่าเราก็สามารถลงไปในเมืองเนี่ยเพื่อไปดูประชากรได้ว่าเออประชากรของเราเนี่ยเป็นยังไงเมืองที่เราสร้างเนี่ยเป็นยังไงวางผังเมืองดีไหมอะไรไหม คือเกมเนี่ยมัน ถ้าให้พูดถึงจุดเด่นเนี่ย ภาพสวยครับ เกมภาพสวยและไม่กินสเปคด้วย อืม จริงๆถามว่าเกมเนี่ย ต่างจากเกมอื่นๆไหม เอาจริงๆไม่ได้ต่างมากนะครับ แต่ว่ามันมีเรื่องของการบริหารที่ค่อนข้างจริงจังเลย อ่า มันจะไม่ได้เหมือนพวกเกม RTS อย่างพวกแบบ เอ่อ เกม RTS อย่าง อ่า ชื่อเกมอะไรนะ จำชื่อเกมไม่ได้ แบบพวกเกม RTS ที่มันสร้าง unit ทหารมาตีกันนะ เกมนี้มันจะไม่ได้สร้าง unit ทหารมาตีกันได้รัวๆนะครับ เพราะมันจะต้องมีการเกณฑ์ มีการ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ หาอุปกรณ์นะครับ ต้องมีการหาอุปกรณ์ ซึ่งมันไม่สา มันไม่ใช่ว่ามีเหล็กปุ๊บก็ตีอุปกรณ์มาได้เลยนะครับ มันจะต้องมีการหลอม มีการสร้างงานช่างฝีมือว่า เอ่อ ครอบครัวนี้จะมีความสามารถ มีความสามารถในเป็นงานช่างไม้ ช่างเหล็กอะไรอย่างเงี้ย คือ มันเหมือนเราป้อนงานให้กับชาวบ้านนะครับ คือด้วยความที่เกมมันมีความเรียวในจุดเนี่ย มันทำให้เกมเนี่ยมันสนุกแล้วมันก็เล่นนานมากๆ คือ ด้วยความ <laughs> ด้วยความที่มันมีความสมจริงในหลายๆอย่างอะ พอเราเนี่ยต้องการประชากรมากขึ้นเพื่อให้ทำหน้าที่ได้หลากหลายอะ แต่ประชากรที่ยิ่งมากขึ้นก็ยิ่งต้องใช้อาหาร แล้วก็ เชื้อเพลิงในการอยู่นะครับ ในการใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยมากขึ้น เราก็ต้องหาวิธีที่จะทำให้หมู่บ้านของเราเนี่ย หาอาหารได้มากขึ้นด้วย ซึ่งนอกจากอาหารแล้วมันก็ต้องมีความบันเทิงด้วย ความบันเทิงก็ต้องแบบว่าหาของมาทำเหล้าอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ไปแลกเปลี่ยนมา คือมัน สุดจริงครับ สำหรับผมนี่มันสุดสุดมาก คือมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โห ต้องบริหารเยอะครับ เกมมันแบบว่า สามารถเล่นไม่ได้หลับไม่ได้นอนได้เลย เกมมันบริหารเยอะมากเลย อืม คือมันทำหลายอย่างมาก ครอบครัวแต่ละครอบครัว มันก็จะมี เอ่อ เขาเรียกอะไร detail อ่ะ เออ มันก็จะมี detail ของมันอ่ะ คือเกมมันสนุกมากครับ ถ้าให้พูดตรงๆเกมมันสนุกมากเลย เกมมันโคตรสนุกเลย ด้วยความที่มันมีรายละเอียดเยอะนะ มันมันโคตรสนุกเลย คือผมก็ไม่ใช่แฟนของแนวเกม เกมสร้างเมืองอะนะ แต่ว่า ก็เล่นบ้างครับ พวก City Skyline อะไรเงี้ย แต่ผมจะชอบเป็นพิเศษก็คือ Civilization เนาะ เพราะว่า Civilization เนี่ยมันมันเข้าใจง่าย มันเล่นง่ายนะ เออ แล้วก็เล่นกับเพื่อนได้ แล้วผมก็เล่นกับเพื่อนเป็นประจำนะ เวลาที่ไม่มีอะไรเล่นนะอืม แต่พอมาได้เจอ Manor Lords นี่ก็แบบโอ้แอบเสียดายเลยที่มันเล่นกับเพื่อนไม่ได้นะครับผม ก็คือ Manor Lords เนี่ยมันเป็นเกมที่เล่นคนเดียวนะ อืม แอบเสียดายเลย เพลงก็เพราะมากๆเลยนะ เออ เพลงก็ฟังเพลินเพราะมากๆเลย อืม เกมมันเจ๋งมากๆ คือเกมมันจะต่างจาก Civilization ตรงที่ Civilization เนี่ย หลักๆคือจะให้เราเลือกผู้นำ หรือว่าเราจะสร้างตัวเองก็ได้ แต่ว่าเราก็ต้องเลือก skill จากผู้นำคนใดคนหนึ่งอะไรแบบนี้ แต่ตัว Manor Lords เนี่ย ไม่มีอะไรแบบนั้นเลย มันจะมีให้เราทำธงเอง เลือกภาพปกจบแค่นั้น และเราก็บริหารเอง มันจะไม่มี skill พิเศษอะไรเลย มันคือการเรียนรู้ล้วนๆเลยครับ คือในช่วงแรกๆที่ผมเล่นเนี่ยเอ่อแค่พวกบาบาเลียนบุกเข้ามาทีเดียวเมืองผมก็แตกแล้วอะผมไม่สามารถสร้างกองทัพหรือว่าสร้างแบบกลุ่มทหารขึ้นมาปกป้องได้คือมันยากมากครับในการที่จะแบบว่ามีกำลังรบอะแค่เอาชีวิตรอดก็ยากแล้วมันทำให้รู้ได้เลยว่าในช่วงยุคกลางอะแค่หาอาหารเพื่อให้มีชีวิตรอดอะแม่งก็ยากแล้วอะ ยังไม่ต้องไปนึกถึงว่าจะไปรบเลยอืม เพราะว่าช่วงฤดูหนาวโหดมากครับคืออดตายได้เลยถ้าเกิดแบบหาอาหารไม่พอ เออมันก็ต้องแบบ หานู่นหานี่มาเพื่อแบบใช้ทำเป็นอาหารอะไรเงี้ยต้องเลือกว่าอะไรเนี่ยสำคัญที่สุด คือค่อนข้างยากครับไหนจะมีเรื่องโบสถ์อีกมีโบสถ์ด้วยนะเออก็ต้องทำโบสถ์ด้วยเพื่อให้แบบเอ่อ ประชาชนเนี่ยมีแบบว่ามันจะมีค่าความความชอบอะครับที่เป็นค่ายกนิ้วโป้งอะซึ่งถ้ามันน้อยมากๆเนี่ยประชาชนก็จะแบบว่าไม่พอใจในการบริหารของเราเงี้ย ก็อาจจะต้องใช้โบสถ์ช่วยเพื่อจูงใจผู้คนอะไรอย่างเงี้ยเออมันแบบโหหลายอย่างครับเก็บภาษีอย่างเงี้ยค่อนข้างจริงจังเลยในการแบบเลือกว่าเอ้ยจะเอาภาษียังไงเก็บภาษียังไงเก็บกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็มีบริจาคอาหารให้โบสถ์ด้วยอะไรอย่างงี้ อืมแล้วก็มีการยึดดินแดนนะอันนี้ยังไม่พูดถึงการเข้าโจมตียึดดินแดนของอีกฝั่งนะครับเราสามารถลุกคืบเพื่อเพื่อกลืนกินดินแดนอื่นๆได้นะแม่งเจ๋งมาก คือวิธีบุกมันจะไม่เหมือนเกมอื่นสักทีเดียวครับถ้าให้พูดตรงๆมันจะไม่เหมือนเกมอื่นสักทีเดียวมันไม่ใช่แบบเอ้ยบุกเข้าไปตีเมือง หลวงหรือเข้าไปตีอ่าเขาเรียกอะไร object ของที่ศัตรูสร้างไว้มันไม่ใช่ครับมันสามารถที่จะแบบยึดยึดแบบว่าประกาศยึดพื้นที่เข้าไปเรื่อยๆได้อะไรเงี้ยเคลมพื้นที่ เจ๋งมากเจ๋งมาก ก็ใครที่กำลังหาเกมอะไรเล่นเพลินๆสนุกๆเนี่ยผมก็แนะนำเลยนะครับสำหรับ Manor Lords นะ ก็สามารถที่จะเล่นได้ใน Steam หรือว่าใน Game Pass นะครับ Game Pass ก็สามารถจ่าย Game Pass เข้าไปเล่นได้เลยส่วนใน Steam ก็ประมาณ เออผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ ห้าหกหกร้อยเจ็ดร้อยป่ะหกร้อยนะประมาณหกร้อยน่าจะประมาณหกร้อย อืม Manor Lords ใน Steam นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยยังอยู่ในขั้น Early Access อยู่นะที่พูดพูดมาเนี่ยคือเกมยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับในอนาคตก็อาจจะมีระบบอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกซึ่งผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็เคยบอกไว้ว่าเออไม่ต้องรีบซื้อก็ได้เอาไว้ซื้อตอนที่มันมีระบบเพิ่มขึ้นหรือว่าตอนลดราคาเขาก็เขาก็โอเคนะเพราะว่าเขาทำด้วยค่อนข้างใจรักนะ ซึ่งถ้าเราดูจาก detail ของเกมแล้วเราก็จะรู้ว่าเกมมันค่อนข้างมีความแบบ ใส่ใจค่อนข้างสูงนะครับเออเกมมันใช้เหมือนใจพัฒนาจริงๆนะเพราะว่าเกมมัน detail รายละเอียดดีมากแต่โอเคมันก็มีบางส่วนที่ยัง ยังเป็นแบบ Early Access หลายหลายจุดนะครับเพราะว่าบางอย่างมันก็ยังใช้ไม่ได้เนาะ เออมันยังเป็นของไม่มีประโยชน์อยู่อะไรแบบนี้ ก็ต้องตามนั้นนะอืม ก็อย่างที่บอกไปครับใครกำลังหาอะไรแบบเล่นฆ่าเวลาแบบว่าฆ่าเวลาจริงๆนะคือเล่นทีวาร์ปเลยนะ ผมเล่นตอนแบบสองทุ่มอ่ะรู้ตัวอีกทีตีสามอ่ะเออแบบนั้นเลยแม่งนึกถึงตอนเล่น Civilization เลยคือถ้าเล่นกับเพื่อนได้นี่คือโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับเคยเล่น Civilization กับเพื่อนแบบว่ารู้ตัวอีกทีหกโมงเช้ามาแล้วอ่ะ เกมนี้ก็ น่าจะไม่ต่างกันนะ โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้แหละนะถ้าใคร ชอบให้มาแนะนำเกมแบบนี้ก็ ฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็น่าจะฝากเอาไว้เท่านี้แหละไม่มีอะไรแล้ว อย่าลืมไปหามาเล่นกันนะใน Game Pass หรือใน Steam นะครับกับ Manor Lords นะ โอเค ไปแล้วครับสวัสดีครับ